สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ พบกับผมไตรลักษณ์นะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยผมจะได้คำถามจากลูกค้า หลายๆ ท่านนะครับ ก็จะถามว่าโน้ตบุ๊กรุ่นไหนนะครับ ที่จะซื้อมาใช้งานเหมาะที่จะซื้อในราคาที่ไม่แพงนะครับ ถ้าไม่ซื้อมือสองจะซื้อรุ่นไหนดีนะครับ เราก็จะเจอคำถามแบบนี้บ่อยๆ วันนี้ก็เลยผมไปแกะกล่องโน้ตบุ๊กใหม่นะโน้ตบุ๊กใหม่เลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยได้ซื้อมาจากเว็บออนไลน์นะครับ ก็คาดว่านะครับ ด้วยที่ราคาที่มันสุดที่จะเร้าใจเลยนะครับ ราคาเนี่ยราคา 5,900 6,900 นะครับ ในเว็บออนไลน์นะครับ ที่มีชื่อเสียงนะฮะ คราวนี้เนี่ยผมมาเจอ 2 เครื่องแบบซ้อนๆกันเลยนะครับ ก็ซื้อมา เครื่องแรกเนี่ย เปิดอาการเนี่ยเช่นเดียวกัน Windows พังเลยนะครับ เปิดขึ้นมาทำไม Windows มันเกิดอาการ repair จอฟ้า ก็ล้าง Windows ใหม่นะครับ ล้าง Windows ใหม่เลยนะครับ คาดว่าโดยทั่วไปนะโดยประสบการณ์ของช่างเลยเนี่ยนะครับ เราได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่มาเนี่ย จะมี Windows แถมเข้ามาเราก็ไม่ใช่ปัญหา ลงใหม่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ฮาร์ดแวร์มันจะต้องสมบูรณ์นะครับ มันต้องรับซอฟต์แวร์ ระบบ OS ระบบ Windows ทุกอย่างได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียง ระบบการ์ดจอ ระบบชิปเซตต่างๆ ต้องเห็นนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้า 2 เครื่องที่ผมเจอมาเนี่ย เครื่องแรกก็คือ ลงไปเสร็จ เสียงไม่มี หา driver sound หาแทบตายนะครับ มี driver อยู่หน้าเว็บนะครับ ดาวน์โหลดมา ก็ใช้ไม่ได้นะครับ มีทั้งหมด 4-5 โฟลเดอร์ ไม่รู้ driver อะไรของเขานะครับ โหลดมาลงติดตั้งไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง อันนั้นก็แก้ปัญหาโดยการใช้ Sound Card USB นะครับ Sound Card USB แบบไหนดีล่ะ หยิบตัวอย่างมา Sound Card USB นะครับ เสียบถึงจะมีเสียงแล้วก็ไปต่อลำโพงเอาแล้วกันนะครับ ดีกว่าไปโยนทิ้งนะฮะ คราวนี้มาเจอเครื่องที่ 2 อีกแล้วนะครับ เจออีกแล้วนะครับไอ้ยี่ห้อนี้แหละ ก็คาดว่าแค่ลงโปรแกรมทั่วไปใช้งานทั่วๆไปโปรแกรมที่จำเป็น ปรากฏว่าเปิดขึ้นมา เสียบปลั๊กนะครับที่แรกเปิดไม่ติด เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วมันก็มีแบตอยู่บ้างนะแต่มันไม่มีแบตเลยก็เสียบสายชาร์จ อ้าวก็เปิดติดละนะครับปรากฏว่า Windows พังอีกแล้วครับ เกิดการ repair อีกแล้ว แล้วก็ให้เรา restart Windows หมุนไปวนๆมาอย่างนั้นเอง เสียอีกแล้วนะครับ Windows ที่แถมมานะครับเป็น Windows 10 นะฮะ ก็เลยต้องล้างลง Windows ใหม่อีกเหมือนเดิม ล้างลง Windows ได้นะครับ ปรากฏว่า driver sound ไม่มาเหมือนกันเลยเหมือนเครื่องแรกเลยนะครับคราวนี้ก็โอเคไล่ driver เหมือนกันคิดว่าน่าจะมีปัญหาไม่น่าจะคล้ายๆเครื่องแรก ก็เป็นเหมือนกันครับหา driver sound ไม่ได้ นี่คือจุดสังเกตอันแรกที่เราเจอ มาเจออันที่สอง เสียบลง Windows ไปต้องเป็นชั่วโมงแล้วนะ แบตเพิ่งจะได้ 6% ค้างอยู่ที่ 6% แบบยาวๆเลยไม่ไปไหนเลยนะครับเหมือนชาร์จไม่เข้านะครับ บางจังหวะก็มีอาการเตือนว่าแบตเตอรี่ low นะครับก็ชาร์จไม่เข้า นะครับ หนักกว่านั้นอีกนะครับพอเราลงไปได้สักพักหนึ่งอ่ะเครื่อง restart เองเฉยเลย นะครับไม่ได้เกี่ยวกับ driver อัปเดต Windows อะไรใดๆทั้งสิ้นหรอกนะครับอยู่ๆก็รีไปเฉยๆงั้นแหละฮะ หลายครั้งนะครับรีไปรีมาก็ เนี่ยเราก็ทนนะครับพยายามดูอาการมันจน เอาว่าพอใช้ได้เลยก็ลงโปรแกรมไปสักส่วนหนึ่งนะครับ ก็ นี่คือเจอปัญหาเลยนะครับ แล้วก็อีกกรณีเดี๋ยวนอกจากจะซาวระบบแบตเตอรี่การลงโปรแกรมแล้ว restart เองนะครับที่สำคัญ สเปคมันสมราคาจริงๆนะครับสเปคมันสมราคามาก Celeron นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเขาบอก Celeron เนี่ยนะเปิดดู YouTube ยังแบบเขาเรียกว่า กระตุกเหมือน อะไรนะ องลงอะ แบบชักกระตุกเลยว่างั้นเถอะสมัยก่อนนะเขาบอกว่า Celeron เนี่ย เวลาเอาไปใช้งานมันใช้ไม่ค่อยได้หรอกครับพิมพ์งานเอกสารอะไรได้แต่พอมาเจอ YouTube ที่มันเป็น 4K เป็น Full HD ขึ้นมาปรากฏว่าดูไม่ได้ครับมันกระตุกนะครับ คราวนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็น Celeron 1.1 นะครับ Celeron 1.1 แต่มีข้อดีอยู่อันนึงนะเราจะไปบอกข้อเสียเขาทั้งหมดไม่ได้นะข้อดีมีแรมมันตั้ง8จิกแน่นะครับแรม8กิก โอ้โห ถือว่าไม่น้อยนะแรม8จิกเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ body เล็ก slim สวยนะครับเนี่ยข้อดี เปิดมาน่าใช้มากครับถือไปนี่แบบว่า เหมือน slim เล็กๆเลยครับ เหมือน MacBook Air เลยนะ บางๆนะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจคือ ถ้า CPU แค่นั้นเนี่ยมันช้าแน่ๆ แต่ SSD เนี่ย ผมเคยเจอนะ SSD ที่เป็นผลิตจากประเทศจีน มันไม่ได้มีคุณภาพ มันไม่มี speed ความเร็วอะไรเลยนะครับ มันน่าจะเป็น SSD M.2 SATA นะครับ ที่มีความเร็วประมาณสัก 300 400 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันช้านะครับ กว่าที่เราจะลง process โปรแกรมแต่ละอันแต่ละ Windows โอ้ ช้ามากนะครับ อันนี้คือ ปัญหาของฮาร์ดแวร์ของเครื่องเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยครับ คือเรามาดูจุดสังเกตว่าการที่จะไปซื้อของถูกๆในหน้าเว็บเนี่ยครับ มันก็ดีถ้าซื้อมาแล้วมันใช้งานได้ แต่มันใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนานแค่ไหนนั่นคือ คุณก็ต้องวัดกันเอาเองนะครับ ตอนนี้เราก็เอาตัวนี้มาเป็นตัวแนะนำแล้วกัน เผื่อใครจะไปเปิดเจอในเว็บออนไลน์ แล้วไปเจอยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง เราจะไม่ขอเอ่ยยี่ห้อเขาแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะมาหาว่าเราไปโจมตีแบรนด์โจมตียี่ห้อ หรือไปบูลลี่ยี่ห้อครับ เอาเป็นว่า ผมเปิดไว้แค่นี้แล้วกันง่ายๆแล้วก็เนี่ยครับ ในกล่องอยู่เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาออกจากกล่องไปแล้วก็เอามาใส่เหมือนเดิมนะ เราเหมือนเรา unbox นะครับ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ก็กลับใส่กล่องเหมือนเดิม แล้วก็แจ้งเจ้าของว่า ซื้อมาแล้วมันใช้งานไม่ได้นะ ได้แค่นี้นะครับ ก็ไปลุ้นกันแล้วกันว่าคุณจะเคลมได้ไหม คุณก็ไปลองติดต่อ ขอคืนขอเคลมดูแล้วกันนะครับ ได้ประมาณนี้นะฮะ เช่นเดียวกับเครื่องแรกที่เจอไปก็ไปเคลมได้ก็เคลมนะครับ เคลมไม่ได้กับอะไร เพราะคุณซื้อมาไม่กี่บาท ถ้าเทียบกับราคาคอมพิวเตอร์แล้วมันถูกนะครับ แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วมันไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาของช่างนะ เดี๋ยวเวลาเราพูดถึงปัญหาของช่างแล้วจะมีคนมาคอมเมนต์ว่า อ๋อ สุดท้ายแล้วแม่งช่างทำไม่ได้ ลงไม่ได้ โดยระดับประสบการณ์ 20 กว่าปีมาอยู่มาตั้งแต่สมัย DOS เนี่ยครับ ในเรื่อง sound card เนี่ย มันจะไป auto detect กับ Windows ตัวใหม่อยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่ปัญหาของช่างหรอกครับ ช่างทุกคนทำได้หมดเลย มันเป็นปัญหาของ user ของปัญหาของ user ที่ซื้อมาแล้วมันใช้งานต่อ มันลำบาก มันไม่ได้ เราก็จะเอาเรื่องนี้มาช่วยแนะนำให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมสินะครับ เราพูดอะไรที่มันตรงๆนะครับ เราจะไม่ มา โลกสวย หรือมา อะไรนะ รีวิวแต่ข้อดีนะครับ เรียกว่าตอแหลรีวิวอะอะไรเงี้ยนะครับ เราก็พูดแต่ข้อดีของสินค้า แต่ว่าพอพวกเจอของเสียๆเราก็มา ทำให้เขาชาวบ้านเขาดูได้บ้าง เขาจะได้ไม่ต้องไปเสียรู้เสียท่านะครับ เสียเงินเปล่านะครับ อย่างน้อยสังคมไอทีมันก็ดูดีขึ้นนะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ช่วย คนที่เขาไม่รู้ คนที่เราอยากรู้ก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บไว้คนเดียวแล้วถามว่ามันก็ไม่โอเคนะฮะ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็มา บอกวิธีการซื้อแล้วกันเหมือนเราไปแนะนำวิธีการซื้อโน้ตบุ๊กบางทีเห็นว่าของถูกแล้วมันจะไม่ได้คุณภาพที่ไม่ดีนะครับ นะฮะ หากใครมีปัญหามีคำถามนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผิดประการใดขออภัยนะครับ ไม่ได้ไป กล่าวละเมิด ใครแบรนด์ยี่ห้อนะเพียงแต่ว่าเห็นแล้วมา 2-3 เครื่องเราเอามานั่นกันมันเป็นของถูกแล้วกันนะครับ ไม่เอ่ยยี่ห้อแหล่งในเว็บออนไลน์นะครับใครไม่รู้จักเว็บออนไลน์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละเราไม่อยากไปเอ่ยเว็บเขาแล้วกันนะครับเพราะว่า เลี่ยงไปอะไรที่มันพูดแล้วมัน เดี๋ยวในไม่ดีแล้วเขาจะมาว่าเราได้ เบื่อดราม่าอะไรแบบว่าเม้น ว่านู่นนี่นั่นนะทำให้เสียความรู้สึกนะครับเราจะบอกในเรื่องที่ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคนดูแล้วกันนะครับก็ สุดท้ายฝากถ้าชอบแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ไปก็ได้นะครับก็ เพื่อให้เป็นกำลังใจกับคนทำนะครับประโยชน์ดีๆเงี้ยผมเวลาผมเจอปัญหาว่าผมจะหยิบขึ้นมาทำให้เลยนะครับพอจะได้ ให้คนหูตาสว่างกับเรื่องของ IT นะครับส่วนคนที่เคย ให้ผมรีวิวเรื่อง มินิ PC นะครับเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนนะผมยังไม่มีข้อมูลเพราะว่าที่ไม่มีข้อมูลเพราะอะไรหนึ่งคือผมไม่ซื้อเอามารีวิว นะครับ อันที่สองก็คือว่า ประสิทธิภาพการใช้งานการทำงานต่างๆผมว่ามันไม่โอเคผมก็เลยยังไม่ได้หาข้อมูลมารีวิวให้เลยนะครับขอติดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับมีอะไรเดี๋ยวผมมาทำ สวัสดีครับ